สวัสดีครับกลุ่มเพื่อนยินดีชงพากินพาเที่ยวพาตกปลาครับวันนี้ออกหมายกันนนทบุรี
ผมเล็กหมูก็ได้ครับ เล็กหมูก็ป่ะ
อันนี้อาจารย์พามากินกะเพราถึง
บอย บอย
นนทบุรีครับผมอาจารย์รักษ์ยินดีชงของเรานะครับ
เล็กหมู
ของกลุ่มเพื่อนยินดีชงครับ
ยังเอาเรื่อง
ครับเรียบร้อยครับวันนี้แห้วครับ
ใครแห้วครับไม่มีครับวันนี้
ไม่มีครับได้หมดแล้วครับ
นั่งอยู่นี่ครับ
ได้กินข้าวกันแน่นอนครับ
ครับ
วันนี้อาจารย์รักษ์พามากินไก่ย่างถึงนนทบุรีครับผม
อร่อยแล้วครับ ตุ้ยเลย
ตุ้ยเลยอาจารย์ไหนลองกินตูดให้ดูหน่อยดิ
พอแล้ว
เอาเถอะ
ไม่ค่อยชอบนะครับ
ไม่ค่อยชอบนะสักทีตูดสองตูดเลยอย่างงี้ เริ่มรับประทานครับ
ถ้าเป็นชาวล็อกเนี่ยเวลาเขากินเขาต้องใส่พริกเยอะๆในกะเพราก็ต้องใส่พริกป่น
มึงคนเดียวแหละ
ในนี่คือ
ผัดกะเพราผัด
จริงเหรอวะ
กะเพรา
อะไรไม่
กะเพราใส่พริก
ชาวล็อก
แต่ละครับ
ปลาเผาเจ้า ครับ
ผมกินพริกป่นกับพริกไทยด้วยกัน
ทานข้าวครับ
ชื่อร้านอะไรครับอยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่ร้านไม่มีแต่ขอบอกว่าน่ากิน
น่ากินโคตร
ไปถ่ายก้อขี้อยู่
นี่กินข้าวนี่ยังพูดเรื่องนี้กันอีกเหรอ ปลาเปิดไม่ถ่ายถ่ายกินอย่างเดียวเลยวันนี้โอ้ เป็นไง
อร่อยครับ
วางแล้วก็ไปถ่ายคลิปตีปลานู่นเวลาได้ปลา
นั่น
แต่ละคนนี่กินกันแบบ
ไม่หิวแล้ว
เมามันเลยอ่ะ
ซุปอร่อย